สารคดี Thailand The Dark Side of Paradise ทำไมสารคดีเรื่องนี้ถึงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ณขณะนี้มีอินฟลูเอนเซอร์ต่างชาตินะคะที่อาศัยอยู่ในไทยออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นดังกล่าวด้วยค่ะ สารคดีดังกล่าวนะคะมีทั้งหมด สาม ตอนค่ะถ่ายทำที่ประเทศไทย รวมถึงกรุงเทพมหานครนะคะ โดยมีผู้ดำเนินรายการก็คือซาร่าแมคเดอร์มอตนะคะวัย ยี่สิบแปด ปีค่ะ ภายในสารคดีเรื่องนี้คุณผู้ชมมีการพูดถึง sex worker ย่าน red light นอกจากนี้ยังมีบทสัมภาษณ์อินฟลูเอนเซอร์ต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยด้วยค่ะ มีอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นที่รู้จักหลายท่านนะคะ ได้ออกมาให้ข้อมูลตรงกันค่ะว่า ตอนที่ได้รับติดต่อจากทีมงานทำสารคดีชิ้นนี้ไปเนี่ยทางทีมงานไม่ได้บอกกับพวกเขาอย่างโดยตรงนะคะ ไม่ได้บอกตรงๆว่าเอาบทสัมภาษณ์ไปประกอบสารคดีประเภทใด แล้วก็ภายใต้เรื่องอะไรนะคะ ทีมข่าวค่ะได้สัมภาษณ์คุณเอมิลี่สิชาร่านะคะหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์ที่ได้รับการติดต่อไปค่ะ
เอมิลี่คิดว่าทุกประเทศก็มีสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับประเทศนั้น แต่เอมิลี่ไม่เข้าใจว่าทำไมคนอังกฤษมาทำซีรีส์นี้ที่ประเทศไทยเพื่ออะไรค่ะเอมิลี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาทำแบบนี้ แล้วก็เอ่อในคอนเทนต์ของเอมิลี่ในช่องของเอมิลี่ทุกคนก็รู้แล้วว่าเอมิลี่โปรโมทประเทศประเทศไทยให้ดูดีให้ดูแบบน่าเที่ยวน่าสนใจ แต่สิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับประเทศไทยอาจจะมีนะบางบางที่บางช่วง แต่ทำไมเขาต้องมาโปรโมทแบบนั้นทำไมเขาไม่อยากให้คนต่างชาติมาเที่ยวที่ไทยไม่เข้าใจเลยค่ะก็เขาแค่แบบบอกว่าเขามาที่ประเทศไทยแล้วก็เอ่อไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง police โดนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่เอมิลี่คิดว่าเขาไปในซอยที่ห้ามถ่ายรูปอยู่แล้วทำไมเขาต้องไปถ่ายรูปที่สถานที่ที่ไม่ให้ถ่ายใช่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คิดว่าแบบอืมเขาไม่มีความรู้เกี่ยวกับคนที่มาถ่ายอ่าซีรีส์นี้เขาไม่มีความรู้เกี่ยวกับคนไทย ไม่มีความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีเว็บไซต์ The Mirror ของอังกฤษนะคะที่นำเสนอเรื่องราวนี้ด้วย ซึ่งหลังจากที่สารคดีเนี่ยปล่อยให้รับชมใน iPlayer และมีคลิปสั้นเผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีผู้คนไปคอมเมนต์จำนวนมากนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเชิงลบ ท่ามกลางการตั้งข้อสังเกตนะคะ เกี่ยวกับทั้งการนำเสนอเพียงด้านเดียว และตั้งข้อสังเกตว่าเอะสารคดีเรื่องนี้อาจไม่ได้สะท้อนให้เห็นการใช้ชีวิต และวัฒนธรรมในไทยอย่างเป็นภาพรวมหรือไม่